สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะ คุณเนื้อหาแต่วันที่ สิบหก มีนาคม ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะ ทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะ เราจะมาเริ่มต้นดูพื้นฐานดวงความรักของท่านก่อนเป็นอย่างไรนะคะ ภาพรวมของดวงค่ะ ไพ่สองถ้วย เป็นความรักที่ยังรักปักใจหรือยังมั่นคงต่อกันก็ว่าได้นะคะ ว้าว ไพ่ถ้วยขึ้นสามใบเลย ราชินีถ้วย เด็กถือถ้วยนะคะ ราชินีไม้ หกถ้วย ไพ่ถ้วยขึ้นเยอะมาก Emperor บางท่านก็อาจจะคุยกับชาวต่างชาติเนาะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็มี หกเหรียญ สองดาบ หนึ่งไม้ โอเค ไพ่พลังงานดีมากเลยค่ะ อ่า เป็นพลังงานภาพรวมเรื่องของความรักนะคะ อาจารย์มองอย่างนี้นะคะ พลังงานไพ่ขึ้นแบบนี้ เอ่อ แน่นอนแหละค่ะ ไพ่สองถ้วยเนี่ย อาจารย์มองว่า ตัวท่าน อ่า และก็ตัวเขาเนี่ย ยังมีความรักความห่วงใยความผูกพันต่อกันอย่างมาก นะ แต่ประเด็นปัญหาเนี่ย ตำแหน่งปัญหาเนี่ยมันคือสามไม้ขยายด้วยหกถ้วยเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของระยะทางนะ อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะอยู่ไกลจากท่านนะ เนี่ยเห็นท้องทะเลมีเรือ อ่า การยืนรอคอยใครบางคนอยู่ตรงริม อ่า ริมชายฝั่งเนาะ เนี่ยรอคนรักกลับมาก็ได้อย่างเงี้ย แล้วก็ตำแหน่งใจยังเป็นสองดาบนะ ข้อมูลข่าวสารความวิตกกังวล มีแน่นอน เออ นะคะ คิดเลยว่า อ้าว ความรักตอนเนี้ย เขายังรักเราอยู่ไหม เขามั่นคงต่อเราไหม แต่ทำไมดูเขาแบบ นิ่งๆไป มันไม่ได้แปลไพ่ไปไหนว่าท่านเลิกกันนะนี่เนี่ย มันแค่ความสัมพันธ์มันอาจจะมีเรื่องของระยะทางนะ บางท่านนี่แหละก็คุยกับต่างชาตินะ อยู่คนละจังหวัดคนละประเทศอย่างเงี้ย มันก็เป็นประเด็นเนาะว่า เออเราไม่เห็นกันน่ะค่ะ มันเป็นการคุยวิดีโอ อ่า หรือคุยแชทอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะเป็นเรื่องที่ทำให้ชาวเมษวิตกกังวลและค่อนข้างจะ หวาดระแวง เพราะว่าราชินีถ้วยเนี่ยเรารักเขามาก แต่เราก็มองว่าเราเนี่ยยังมั่นคงกับเขาแหละนะคะ แต่จริงๆแล้วอาจารย์มองจริงคนคนนี้เอาตำแหน่งความรักเนี่ยพบปัตตาเนียเป็นราชินีไม้นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายผู้หญิงคนนี้ก็รักและมั่นคงกับคุณ แต่เธอเป็นคนหยิ่งทะนง เธอเป็นคนมั่นใจในตัวเองอ่ะ เธออาจจะไม่ได้แสดง ความแบบ อ่อนโยนมากหรือความเอาอกเอาใจมากนะคะ แต่ เธอจะเป็นคนพูดหวานไม่ค่อยเก่งก็ได้แต่เธอมีความจริงใจนะหรือถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็มุมกลับเลยนะผู้ชายคนนี้ก็เป็นนิสัยแบบนี้เหมือนกันว่าเขาอีโก้เขาเอาใจไม่เก่งนี่ยิ่งเห็น Emperor อยู่ตำแหน่งนี้ด้วยอ่ะนะเขาจะเป็นคนที่ปากหวานไม่เป็นแต่เขาให้ดูการกระทำการกระทำอาจารย์ว่ายังไงเขาก็มีความเสมอต้นเสมอปลายกับคุณ นะแน่นอนเขาเสมอต้นเสมอปลายเขายังคุยกับคุณแหละแต่อาจจะคุยน้อยลงในช่วงที่ยุ่งกับงานแต่เขาน่าจะมีการบอกคุณก่อนเหมือนกันนะว่าเออช่วงนี้ไม่ว่างนู่นนี่นั่นนะ แต่ยังไงใครรออยู่ก็ความรักกลับมาแน่นอนสำหรับคนที่ เป็นปัญหาอยู่นะคะแต่ถ้าคนโสดเนี่ยอาจจะแปลว่าจะมีคนดีๆเข้ามาอาจจะเป็นคนที่เข้ามาเป็นชาวราศีเมษเหมือนกันเออหรือชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอ่ะเหมือนกันชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนอ่ะเนี่ยเข้ามาได้นะ มีเกณฑ์เข้ามาแบบนั้นความรักใหม่ๆก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นมีเกณฑ์สมหวังได้ที่ไพ่หนึ่งไม้เท้าเด็กถือถ้วย Emperor นะ เอ่อคนคนโสดนะอาจารย์มองประประเด็นแบบนี้เกิดขึ้นในความรักใหม่ๆของท่านก็ถือว่า ดีค่ะปักนี้ดีนะคะและไพ่อย่างเงี้ยยังมองในเรื่องของหน้าที่การงานด้วยใน ในปักนี้ชาวราศีเมษ อ่าบางท่านรองานอยู่อ่ารองานอยู่จะได้งานไหมอ่าว่างงานมานานแล้วจะได้งานไหม ไพ่สองดาบกับสามไม้คือการรอคอยไพ่สองถ้วยนี่คือเซ็นสัญญาและโดยเฉพาะไพ่ตำแหน่งอนาคตเนี่ย Emperor Page of Cup หนึ่งไม้เนี่ยมันคือการเริ่มต้นงานใหม่เห็นไหมคะประตูแห่งกาลเวลาประตูจักรวาลเปิดเปิดทางเปิดดวงให้ท่านแล้ว อ่าท่านได้เซ็นสัญญางานได้งานแต่ถ้าใครทำงานอยู่แล้วล่ะมันก็แปลว่างานท่านมีเกณฑ์ขยับขยาย อ่าขยับขยายมากขึ้นอาจจะมีโอกาสเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งปรับเงินเดือนขึ้นอีกต่างหากด้วยความสามารถของท่านเนี่ยชาวเมษยิ่งไพ่ประจำตัวท่านขึ้นเนี่ย Emperor ท่านเป็นคนเก่งเป็นคนที่ทำงานบอกเลยว่าเก่งมากๆขยันมากๆจะเรียกว่าบ้างานก็ได้ถ้าลงได้ทำงานเนี่ยนะไม่เสร็จไม่เลิกเออมีความมุ่งมั่นมีความ ขยันและเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นคนใจดีด้วยนะชาวเมษนะหกเหรียญเนี่ยอูรักลูกน้องบริวารนะท่านจะแบบ เลี้ยงดูปูเสือลูกน้องดีมากเลย ลูกน้องก็รักท่านเพราะท่านเป็นคนใจดีเป็นคนใจใหญ่ใจนักเลงอ่านะคะเรื่องงานนี้ท่านมี power มากบอกเลยอ่าท่านจะหนึ่งถ้าท่านทำงานในองค์กรมีโอกาสเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งถ้าทำธุรกิจส่วนตัวปักนี้ธุรกิจขยับขยายเติบโตนะผลประโยชน์กำไรมหาศาลอย่างแน่นอนโดยเฉพาะใครทำ งานดีลกับชาวต่างชาติหรือ export สินค้าจากต่างประเทศนำเข้ามาขายก็ดีจะขายมีหน้าร้านหรือขายออนไลน์ก็ว่าไปปังหมดเลยค่ะดวงปังมากๆค่ะนะคะตำแหน่งการเสริมดวงให้ทำบุญบริจาคทาน กับเด็กยากไร้ หรือไปมูลนิธิเด็กกำพร้าก็ได้นะเสริมดวงนะคะท่านทำบุญแล้วอย่าลืมอธิษฐานจิตเบิกบุญเปิดดวงชะตาตัวเองทุกครั้งนะคะดวงยิ่งจะปัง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 มากขึ้นนั่นเองโอเคเรามาเจาะความรักคนมีคู่นะคะ คนมีคู่ที่ เป็นประเด็น มีปัญหาอะไรประมาณนี้เนาะ โอเค อาจารย์ขอดูพลังงานของชาวราศีเมษก่อนก็แล้วกัน เอ่อชาวราศีเมษท่านได้ไพ่ สามถ้วย เจ็ดดาบ ว้าวมีสิบดาบเลยเนาะ ถูกแทงข้างหลังอ่ะ สามดาบแล้วก็ สี่ดาบด้วยอ่ะ อาจารย์อ่านสำหรับท่านที่มีปัญหานะเผื่อเป็นไกด์ไลน์เนาะ เอ่อเป็นทางออกให้ท่านได้บางท่านก็นะคะก็ไม่รู้จะไปปรึกษาปัญหาความรักกับใครมันทุกข์ทรมานใจบางทีความรักเนี่ยเวลามันเจอเนี่ย มันหมดพลังเลยอ่ะอืมมันหมดพลังจริงๆเหมือนไพ่ที่ขึ้นแบบนี้แหละค่ะ เออมันหมดพลังสิบดาบนี่นอนแอ่งแมงอยู่เงี้ยนะคะ เอ่อถ้ามองนะคะก็เลยมองว่าหนึ่งความรักสำหรับชาว เมษคนมีคู่เนี่ยอาจจะมีปัญหามือที่สามรักซ้อนรักสามเศร้าเกิดขึ้น นะคะเขาคนนั้น อาจจะคุยกับใครบางคนอยู่น่าจะเป็นคนเก่ากลับมาคุยกันใหม่ น่าจะไม่ได้แปลว่าคนใหม่ถอดเอ่อคนมาใหม่ถอดด้ามอะไรขนาดนั้น คนรักของชาวเมษนะคะเขากลับไปคุยกับคนเก่าอาจจะเพราะด้วยความ สงสารหรืออะไรประมาณนี้นะมันเลยตัดใจยังไม่ได้ท่านก็ อาจจะไปไปรู้ไปเห็นข้อความรูปภาพอะไรทางสื่อโซเชียลก็ได้ จึงทำให้ท่านรู้สึกแบบสิบดาบสี่ดาบเนี่ยมันทุกข์ทรมานใจเหมือนดาบมันเสียบหัวใจอะไร นะคะ แต่ก็ยังไม่ได้แปลว่าถึงขั้นเลิกกันน่าจะแค่มีปัญหาเริ่มมีประเด็นเนี่ยอ่ะ เราดูเขาสิคนคนนั้นเนี่ย เขาเป็นยังไงคนนั้นของชาวเมษเนี่ย เขาเป็นชาวกรกฎก็ได้เนาะ หรือเป็นชาวธาตุลม ตุลกุมมิถุนก็ได้หรือ Hermit ชาวกันก็ได้ Hangman โอเคลักษณะเขาตอนนี้อาจารย์มองว่า เขาก็ทุกข์นะ เหมือน คำว่า The Hermit เป็นไพ่ พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดา เทพปู่ฤาษีอะไรก็ว่าไป เพราะฉะนั้นในเมื่อไพ่คุณธรรมขึ้นอยู่ ความที่มีจิตสำนึกเนี่ยอาจารย์ว่าเขา รู้สึกตัวเขาเอง ว่าเขาผิดเขาทำให้ท่านเสียใจ นะ เไพ่ Hanged Man เนี่ยเขาก็ทุกข์ทรมาน แปดดาบกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นว่าเขาจะหาทางออกให้ตัวเขาแบบไหน จบปัญหากับสิ่งเก่าๆของเขาเนี่ยแบบไหนอย่างไรเพื่อที่จะไม่เสียท่านไปนะ ไพ่ Chariot กับราชาดาบคือมองเขาก็ยังมั่นคงกับท่านเนี่ยไม่ได้อยากจะเสียท่านไปแต่เหตุการณ์มันเกิดแบบ ด้วยความใจอ่อนของเขาด้วยแหละ เออมันทำให้เหมือนกับ พอคนเก่ามาง้อมาขอคืนดีมาขอความช่วยเหลือนู่นนี่นั่นเขาก็อดจะใจอ่อนไปพูดไปคุยไม่ได้อะไรประมาณนี้ตอนนี้ก็สำนึกผิดแหละแล้วยังไงต่อจะทำยังไง เขาจะทำยังไงไพ่ Lovers ขึ้นมาแน่นอนแหละค่ะเขาก็ต้องมาสารภาพกับท่านแล้วก็ บอกว่ายังรักและต้องการนะอืมหกดาบก็จะก้าวข้ามปัญหาได้เป็นภาพ ผู้ชายขับมอไซค์แล้วมีพ่วงรถพ่วงท้ายมี ผู้หญิงกับลูกนั่งอยู่นะถ้าแปลไม่รู้แหละท่านมีลูกหรือไม่มีลูกเป็นถึงขั้นไหนไม่รู้แต่ความหมายไพ่บอกว่าเขาอ่ะจะกลับมาขอโทษขอปรับความเข้าใจ ขอมีความสัมพันธ์กันไปต่อนะไพ่ Devil ผมรักคุณมากผม ยังเป็นทาสรักคุณยังปรารถนาในตัวคุณอย่า ทิ้งผมไปหรืออย่าทิ้งฉันไปนะอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นฉันอาจจะไม่ได้ตั้งใจไม่ได้อยากให้มันเกิดนะคะ Emperor กับเด็กถือเหรียญเขาบอกว่าเขาก็ยังมั่นคงกับชาวเมษ ยังต้องการชาวเมษอยู่เสมอเลยไม่ได้คิดจะเปลี่ยนใจแต่ที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันอาจจะเป็นเรื่องสุดวิสัย ที่คนเรามันเป็นสังคมอ่ะอาจารย์มองมันก็ มันก็เป็นเรื่องที่จะต้องเหมือน เออเขาเรียกว่าอะไรมันต้องคุยอะค่ะมันไม่คุยไม่ได้ถ้ามีคนเข้ามานะเข้ามาพูดมาคุยเราจะปฏิเสธยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ปฏิเสธไม่ได้อะนะคะโอเคมา ดูคน เอ่อ โอเคมาสรุปก่อนค่ะสรุปด้วยไพ่ ไพ่ Oracle นะคะไพ่ Oracle ชุด Miracle of Life ไพ่สรุปว่ายังไงอ่ะอืมเนี่ย เขาก็บอกว่ามันเป็นเรื่องราวในอดีตนะ เอ่อเรื่องราวในอดีตแต่ยังไงอ่ะเขาก็ยังมีความรู้สึกว่าเขายังมั่นคงอยู่กับ ชาวเมษอยู่อ่าเรามีพลังงานตรงกันเคมีตรงกันคนนี้ก็เป็นแค่อดีตที่เข้ามา เอ่อเขาไม่ได้คิดจะไปลงเอยกับคนในอดีตเออนะคะ เออเขาก็บอกมันเป็นแค่อดีตแต่อยู่กับปัจจุบันมากกว่านะคะ อ่านี่ไงเขาก็ อาจจะขอโทษนะเนี่ยซื้อดอกไม้มาแล้วยื่นดอกไม้อ่าขอโทษ ขอปรับความเข้าใจนะคะอ่ารับไมตรีเขาเถิดกลับคืนนะ return เนี่ยกลับคืนเรากลับมาดีกันนะอะไรประมาณนี้อืม เอ่อเขาไม่ยอมหรอกที่จะเสียคุณไปเนี่ยรับรองค่ะ เอ่อเขาจะ พยายามง้องอนแล้วแสดงให้คุณเห็นนะคะมาทดอกับวัวกระทิง ให้คุณเห็นถึงความความจริงใจของเขาอะ ความมีพลังของเขาที่ยังมีต่อคุณ ต่อให้บางท่านก็เป็นรักทางไกลนะ long distance love นะอาจจะมีการวิดีโอคอลคุยกันมากขึ้น เอออะไรประมาณนั้นนะนะคะคำว่าคนมีคู่มันไม่ได้แปลว่าต้องแต่งงานนะคะมันคือคนที่แบบ ตกลงปรงใจว่าเป็นคนรักนะคะ ในความหมายของอาจารย์คือคนมีคู่นะ โอเค เรามาดูข้อความจากเขาผ่านไพ่ Romance Angel นะ ข้อความจากเขา ที่อยากจะบอกคุณผ่านไพ่ Romance Angel เขาอยากจะบอกว่า this could be the one นะ คุณนะเป็นคนเดียวนะที่ผมรักและต้องการ หรือที่ฉันก็ต้องการ chemistry เห็นไหมคะ chemistry อ่าพลังงานเราอ่ะมันเข้ากันได้มันใช่เลยอ่าเดี๋ยวผมจะพาคุณไปฮันนีมูนนะ เดี๋ยวฉันจะพาคุณไปท่องเที่ยวด้วยกันนะ ไปสองต่อสองเลยอะไรประมาณนี้นะคะ Getting to know each other ก็หมายถึงว่าเขาอ่ะให้คุณอ่ะ อยากรู้เรื่องอะไรถามได้ทุกเรื่องนั่นแหละไพ่น่าจะบอกงั้น และเขายอมที่จะอยู่แบบ ที่คุณต้องการจะให้เขาอยู่ในแบบ บริเวณไหน กักเขาไว้บริเวณไหน เขาพร้อมนะ เขาพร้อมที่จะ อยู่กับคุณนะ อ่าขอให้คุณสบายใจ release your ex ปล่อยพลังงาน ลบๆอะไรที่คุณคลางแคลงใจที่อะไรไม่ดี ปล่อยออกไปนะ จงกลับมาเชื่อมั่นในตัวเขา เพราะเขาอะรักจริงนะ เขารักคุณเท่านั้น มีคุณเท่านั้น นี่คือข้อความที่เขาอยากจะบอกผ่านไพ่นะคะสำหรับคนมีคู่ชาวเมษนะ โอเค เรามาต่อด้วยดวงคนโสดค่ะ ดวงคนโสดชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ เอออดีตที่เจ็บปวดนะคะ แต่ตอนนี้คุณเป็นคนใหม่แล้ว The Sun ชีวิตใหม่ สิ่งใหม่ๆ ทุ่มเทกับงาน นะ มุ่งมั่นเรื่องของอนาคตเรื่องของความมั่นคง ระยะยาวๆเลยคนโสดก็ไปโฟกัสอยู่นะคะ แล้วก็มีความสุขกับ สิ่งที่อยู่กับปัจจุบัน คุณได้แสดง power ความรู้ความสามารถแสดงพละกำลังของคุณในการทุ่มเท และก็มีไพ่เฉลิมฉลองนะคะ ก็แปลว่าตอนนี้คุณ success นะ success ในเรื่องงานมากๆนะคะ แล้วก็ความรัก นะคะ ก็ จะมีใครใหม่ๆเข้ามา และคนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาก่อน เป็นเพื่อนกันมาก่อน เคยทำงานร่วมกันอะไรมาก่อนเนี่ยที่จะเข้ามานะคะ แล้วยังไง ตกลงแล้วคนโสดชาวเมษจะตก ตกลงปรงใจกันไหมล่ะ ไพ่ขึ้น The Star หกถ้วย Hanged Man หก หกเหรียญแล้วก็ The World ค่ะ พลังงานไพ่นะคะก็ต้องบอกว่า อาจารย์ปิดไว้นิดนึงโทษทีค่ะอ่ะพลังงานไพ่บอกว่าชาวราศีเมษคนโสดเนี่ย คุณรู้แล้วว่าว่า สิ่งเก่าๆเนี่ย มันเป็นบทเรียนสอนใจ ทำให้คุณรู้ เอ่อน้ำใสใจจริงของคนอืมนะความจริงใจของคน เอ่อคุณจะไม่เพียงพล้ำอีกคุณจะทำอะไรคุณจะใช้เวลาค่ะ Hanged Man มันคือยืดเยื้อนะ มีคนเข้ามาแต่ขอเวลาต้องศึกษากันนานๆเลยอ่ะ อาจจะบางคนเป็นปีเลยนะกว่าจะที่จะแบบ จะตัดสินใจอ่ะ นะคะแต่มีโอกาสไหมล่ะไพ่หกเหรียญกับ The World มีโอกาสค่ะไม่ว่าท่านจะคุยกับชาวต่างชาติหรือคุยกับคน ทางไกลแค่นั้นก็ได้หรือบางทีก็เป็นเพื่อนร่วมงาน ก็มีหรือบางคนก็นั่นแหละเป็นสิ่งเก่าๆที่เคย รู้จักกัน ตั้งแต่นู้นเนี่ยไพ่หกถ้วยเป็นนักศึกษาอะไรก็ว่าไปเนี่ย อืมนะคะมีโอกาสที่เป็นสิ่งเก่าๆก็มีนะคะและครั้งเนี้ยท่านก็จะยัง เหมือนกับมีพื้นที่ส่วนตัวนะอาจารย์มองท่านไม่ได้แปลว่ากระโดดงับเอาสิ่งนั้นเลยทันทีอ่ะท่านจะระมัดระวังและรอบคอบซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นค่อยเป็นค่อยไปดูให้ถ่องแท้นะคะก็ยังมีโอกาสสมหวังที่ไพ่ The World นะคะสำหรับรักใหม่ๆค่ะขอให้โชคดีนะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ